เต้ยเพิ่นก็แต่งเป็นนี่เพิ่นแต่งให้อีนางนั่น อันอีนางน่ะมันอยากได้ เดี๋ยวพามันมาหาเพิ่นให้เพิ่นแต่งให้เต้ยของเพิ่นเคยรำก่อนเด้เพิ่นก็เต้ยเป็นแน่น
เคยเรียนลำโกนลำลงแต่เก่าลำโอ
อืม อืม
โอ โอละนอ นั่นนี่นะ ปลาลาเอ้ยเกมไอปลาลาไปสินะ เปิ้นเอินเอ้ยแก้มอายเปิ้นเอินสู้เพิ่นผัวเพิ่นสู้เขาผัวเขา นักบันไดก็สิหาบาปบันไดก็สิเอาบ่โศกเศร้านินท่าพญาฟ้ากะสร้างขันผ้าหังผ้ามี พาไปเป็นเศรษฐีขี่เครื่องบินฟรีฟรีย่ามไปขี่ไปเหี่ยวบ่ให้เกี่ยวลำเอียง ในตอนนี้บ่ว่าอาทิตย์หรือเสียงเสียวเกียงโอ้ยหอยมาเด้อ อายเขาเอิ้นลำโกน
อยู่หนองคายนั่นเขาเจ้าประกวดหมอลำกรย้อนยุค วัฒนธรรมเดี๋ยวโทรมาหาฉัน อัน ไม่มีอยู่นั่นแล้วว่าผู้ลำกรเป็นก็ดี มีแม่เพิ่นมีหมอลำอันเจริญตัวว่าแม่นี่ก็
เจริญลำเป็นบ่เจริญ
โอ้ยเอาหมอลำเจริญเราไปเฮียนน้ำโพเคน
อ๋อ
เจริญมาน้ำโพนั่นเจริญน้ำโพนั่น แล้ววันนี้เพิ่นว่าให้คู่ละ 2,000 มันบ่คุ้มได้ค่าน้ำมันไปหนองคายพุ่น